อ่ะ คลิปนี้ก็จะมาถามนะครับ คนที่เขามาเม่นนะว่า เจ้าของช่องเนี่ยผมเจอหลายนะครับ แล้วก็หลายช่องก็เจอหลายคือกันเวลาไปถ่ายรถไถ มักสิถามว่าเจ้าของช่องเนี่ย ขับรถมาจากปีแล้วอ่าอันนี้คำถามแรก คำถามที่สองเจ้าของช่องเนี่ย ขับรถมา จากคันแล้วเออ คำถามที่สามเจ้าของช่อง ขับรถรุ่นใดนี่เป็นคำถามที่เจอบ่อยมากนะครับ เพราะว่าผมสิเข้าไปเบิ่งช่องใดที่เพิ่นเฮ็ด YouTube หรือว่าเพิ่นเฮ็ดเพจ คำถามนี้เจอตลอดผมอยากมาถามขึ้นบัดเนี่ย อันคนที่เขามาเบิ่งเนี่ยเจ้าขับรถมาจากปีแล้ว คนที่เขามาเบิ่งเนี่ยเจ้าขับรถมาจากคันแล้วหาลางคนคุยโม้ ว่า อ่าเจ้าของขับรถมาหลายปีขับรถมาเป็นสิบยี่สิบสามสิบปีตั้งแต่น้อยจนเฒ่าขี่โม่ไล่ไปทั่วทีทั่วแดน หาลางคนน่ะ เออ หาลางคนว่า อัน โอ้ผมขับรถจักหลายปีบ่หลายปีละ รถก็พังมาหลายคันแล้วว่าซั่น ขี่จนรถพังเพิ่นบ่คือสิมีแต่ขี่ คือสิมีแต่เหยียบเป็นเหยียบ บ่มีเบิ่งดูแลรักษาแล้วเนาะเอาจนรถห้างเนี่ย หาละคนขี่โม่โอ้ยโหดแล้ว <laughs> บัดทีนี้ อ่า คำถามสุดท้ายนะครับคนที่เขามาเม่นเนี่ยเจ้าขับรถรุ่นใดอันเจ้ามาถามผู้อื่นเนี่ย ถามแต่ผู้อื่นมาที่นี่ถามขึ้นดิเจ้าขับรถรุ่นใด มีพ่อแปดคันอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ ไม่แม่นอีหลีเหรอเอา เบิดประเทศไทยเนี่ย คนที่มีรถไถ หลายๆคันเนี่ยมันก็มีนะครับมันก็มี แต่ว่า เขาบ่ค่อยมาเม่นนั่นนี่ดอกคนที่เขามีรถหลายๆอ่ะ เออมันสิมีอันแต่ซุมบ่มีอีหยังสักอย่างหรือว่ามีก็ มีแต่ของห้างหรือว่าจังไดบุ <laughs> มักสิเขามาถามขับรถรุ่นใดว่าซั่น บ่แม่นว่าจะถามช่องผมดิ ช่องคนอื่นก็เห็นคือกันนะครับ ถามขึ้นนี่บัดนี้เจ้าของขับรถรุ่นใดมีพอแปดคันอยู่บ่ เออ นั่นแหละ ผมบ่มีนะครับมาถามผมผมบ่มีถ้าถามช่องผมผมบ่มีนะครับ ผมเอายางเอานะครับ เออ เวลาไถกะนี่ผมไปยืมพานบางนี่ มาแล้วก็ดึงเอานะไม่ได้ใส่รถนะครับ เออ ฮะ มาตอบได้อันซุ่มเม่นน่ะ ซุ่มถามสามคำถามนี่เขามาน่ะ ขับรถมาจากปีแล้ว ขับรถรุ่นใด มีรถรุ่นใด นะ คอมเมนต์เขามานะครับ บ่แม่นเม่นเอาม่วนเม่นเพราะแบบคือจังของเจ้าของบ่มีเวียกนี่แหม หรือขาดความอบอุ่นจังไดก็บ่จัก เนาะ คือไทเฮือนบ่เว้านำหรือจังไดบุ มาหา สอผู้นั้นสอผู้นี้ สิว่าเด้ถ้าบ่อยากให้เขาเม่นปิดอัน ปิดคอมเมนต์ตี้ล่ะว่าซั่นปิดการแสดงความคิดเห็นปล่อยเลยนะครับ มาเม่นหลายๆโลดแห่งมัก ค่ะ เอา พี่น้องเอ่อคิดเบิ่งเอาคนที่เขาถามแบบนี้เขาต้องการสื่อถึงหยังคะ สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่านะ เอาถ้ามองในแง่ดีเออเขาก็ถามเขาอยากรู้ว่าเขา อ่า ขับรถไถมาจากปีแล้วประสบการณ์เท่าไรเป็นใดนะเออถ้ามองในแง่ดีเด้ เอาใส่รถไถรุ่นใดเออในการไถเป็น เป็นอันใดแน่รถไถรุ่นนี้ใส่ดีบ่ เป็นตาใส่บ่เออถ้ามองในแง่ดีเด้ ถ้ามองในแง่ร้ายก็ ถาม ขับรถมาจากปีแล้วก็สิคล้ายๆอารมณ์แบบว่าเจ้าของขับมาก่อนจังสิเจ้าของขับมาหลายปีจังสิเออพอเฮาต่อไปปั๊บสมมุติเออขับมา ประมาณสี่ห้าปี เจ้าของก็สิโม้ทับเขาบาดนี้ว่าโอ้ยขับมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ เออ ยี่สิบเข้าสามสิบปี เออมันน่ะสิมีเด้ เวลาเฮาต่อไปเออเพิ่นน่ะจะออกลูกคุยไปโลดว่าต่อไป นั่นแม่นบ่เอาพี่น้องที่หลายๆคนเนี่ยเขามาเบิ่งแม่นบ่ล่ะ เอออยากออกลูกคุยไปโลดว่าต่อไป บัดนี้ถามขับรถพังมาจะคันแล้วว่าซั่นโอ้ยบ่พังเลยเนาะ รถเขารักษาดีขับดี ตรวจเช็คดีพังเขาก็ซ่อม เออบ่แม่นเจ้าของขับจนพังจนไปบ่เป็นจนได้จอดถิ่มของห้างไว้ซื่อๆนั่นแหล้ว ฮะ บ่แม่นเดี๋ยวเจ้าของกันขับรถพัง มาเว้าทำนองคุยโซ่ว่าโอ้ยพัก ขับพังมาหลายคันแล้ว ให้เขาย่องเพิ่นฮะนี่ บัดใดแท้ บัดใดแท้เป็นการขายขี้หน้าเจ้าของซื่อๆเจ้าของบ่ดูแลรถขับจนรถห่างจนได้จอดถิ่มไว้ซื่อๆ เจ้าของช่องมีรถรุ่นใดบาดนี่ เออ ถามมองในแง่ดีก็ เออเขาถามเนาะเออถ้ามองในแง่ร้ายเด้บัดนี้ มองในแง่ร้ายก็คือ ถ้าเฮาตอบว่าบ่มี เขาก็สิเม่นมาได้ว่า เว้ย รถก็บ่มีไปถ่ายของเขาซื่อๆฮู้ดีคัก ฮู้เรื่องนั่นฮู้เรื่องนี่ว่าซั่นเออมันสิมีในคอมเมนต์แบบนี้แม่นบ่ล่ะ มีแท้ล่ะ ทุกมื้อนี้นะมันบ่เกี่ยวว่าเฮาสิมีรถหรือเฮาบ่มีรถนะครับ นะ ถ้าลางเทื่อน่ะคนที่มีรถขับอยู่ทุกมื้อนี่ มันยังบ่ฮู้ดีส่ำบัน คนที่เขาบ่มีอีกเด้เออ ทุกมื้อนี้มันศึกษาง่ายนะครับเปิดเบิ่ง YouTube เปิดเบิ่งเพจ Facebook TikTok มีช่องทางสื่อโซเชียลตั้งหลายช่อง หรือว่าไปเบิ่งตัวจริงเลยเนี่ยเออ เขาไปเบิ่งเป็นหยังเขาสิบ่ฮู้เขาเห็นกับตาเป็นหยังเขาสิบ่ฮู้ เออ เขาก็ฮู้ย้อนเขาไปเบิ่ง ไปเห็นกับตามาแล้ว เออเบิ่งในโทรศัพท์เนี่ยไปเบิ่งของจริงเนี่ยเนี่ยเขาก็ฮู้เขาก็ศึกษาคือกันบ่แม่นสิฮู้แต่เจ้าของบ่แม่นสิศึกษาแต่เจ้าของคนเขาบ่มีรถเขาก็ศึกษาไว้คือกันเนาะ เออ หรือว่าเขาบ่ถ้าเขาบ่มีก็สิโม้ โม้ทับเขาอีกเอ้ยรถบ่มี อย่าคุยหลายว่าซั่นฮู้ดีหลายว่าซั่นเว้ย มันก็แบบอารมณ์แบบว่า เจ้าฮู้ เจ้าฮู้เรื่องของเจ้าข่อยก็ฮู้เรื่องของข่อยจังซี่แหม เออ รู้เขารู้เราจังซี่เออ รู้เขาเขาก็มีความรู้ของเขา อ่าอีกส่วนหนึ่งบางเทื่อเขาก็อาจจะอาจจะฮู้ อาจจะฮู้หลายกว่าเฮาก็ได้ เออ รู้เราบางเทื่อ บางเรื่องเขาอาจจะบ่รู้คือเขาก็ได้ เออบางเรื่องเขารู้หลายแต่บางเรื่องเขาอาจจะบ่รู้คือเขาก็ได้นี่มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นไผที่มัก มักถามสามคำถามเนี่ยให้เม่นเข้ามาเด้อเม่นเข้ามาบอกดิ อ่า เจ้ามีรถรุ่นไหนเจ้าขับรถมาจักปีประสบการณ์หลายปานใด อ่ะ เจ้าเอ่อ มีรถหยังเนี่ยเออ ผมเชื่อเลยนะครับคนที่มีรถหลายเขาบ่มาเม่นแนวนี้นะ มีแต่ซุ่มบ่มีอีหยังล่ะเขาจังมาเม่นแนวนี้ ถ้าเจ้ามีรถหลาย เจ้ามีประสบการณ์หลาย เจ้าใช้มาหลายปี เจ้าไถนาเนี่ย มันเรียบเสมอแบบระดับน้ำเป๊ะเลยบ่ เออ ฮะ เอาแบบเป๊ะเลยเด้ น้ำบ่สูงบ่ต่ำเสมอกันเป๊ะ นั่นแหล้ว <laughs> บ่มีนะครับ ให้ใส่เสมอกันเป๊ะแบบทุกตารางนิ้วมันบ่มีดอก แต่ซุมเทปูน เขายังเทบ่เสมอกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ลองเอาน้ำไปขังเบิ่งติล่ะ ซุมเทปูนน่ะ น้ำขังเบิ่ง เราไปวัดเบิ่งแต่ละตำแหน่งน่ะ น้ำความสูงความต่ำจากน้ำลงไปหาปูน มันสูงต่ำแตกต่างกันหลายปานใด นั่น อ่ะ มาเว้าถามเพียงส่ำนี้ล่ะ ถามคนที่อันนี้นะ ซื่อๆดอก บ่แม่นหยังดอก เห็นหลายคำถามแล้วที่เขามาถามนะ บ่แม่นว่าช่องผม ช่องอื่นผมก็เห็นคือกันนะครับ อ่ะ ขอบคุณหลายที่เขามาแสดงความคิดเห็นนะครับ แล้วก็เขามาเบิ่งมาชมเนาะ กดไลค์กดแชร์ออกไป เออ <laughs>